ห่างกันแต่ลงตัว หก คู่รักซุปตาร์อายุห่างกันเกิน สิบ ปี แต่ไม่ใช่อุปสรรคของความรัก แต่งงานใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแบบสามีภรรยาแล้ว บางรายมีทายาทเข้ามาเติมเต็มคำว่าครอบครัว ไม่มีปัญหาเรื่องของอายุที่ห่างกันจนเกินไปเคลลี่พลอย คู่รักที่หวานแหววตลอดตั้งแต่การเปิดตัวคบหาดูใจกันมา จนกระทั่งแต่งงานใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแบบสามีภรรยาแล้ว ก็ยังหวานเสมอไม่เคยเปลี่ยนสำหรับคู่ของดาราหนุ่มรุ่นใหญ่ เคลลี่ธนภัทรอายุ ห้าสิบสาม ปี และแฟนสาวนอกวงการอย่างพลอยพลอยไพลิน อายุ สี่สิบสาม ปี ทั้งคู่มีอายุห่างกันถึง สิบ ปี แม้ในช่วงเปิดตัวคบหาดูใจกันตอนแรก หลายๆคนจะมองว่าอาจจะไปกันไม่รอดเพราะด้วยอายุที่ห่างกันถึง สิบ ปี แต่ทั้งคู่ก็ฝ่าฟันกระแสดราม่าเหล่านั้นจับมือกันแน่นมากพอสาดความหวานใส่รัวๆท่ามกลางกระแสดราม่าทำเอาแฟนคลับบอกเลยว่าเคลลี่คลั่งรักหนักมาก หลังจากคบหาดูใจกันประมาณ สอง ปี ในที่สุดวันที่รอคอยก็มาถึง แม้เคลลี่จะเคยผ่านการแต่งงานมาก่อนแล้ว แต่ก็ได้หย่าร้างกันไป ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับสาวพลอย พร้อมจดทะเบียนสมรสในวันแต่งงาน เรียกได้ว่ามัดใจได้อยู่หมัด ซึ่งพลอยนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นหลานของแซมยุรนันท์นั่นเอง เคยทำงานในแวดวงการบันเทิงมาก่อน จากการเป็นพิธีกร พีเจและครูเจ ทั้งสองได้มาเจอกันหลังจากที่เคลลี่หย่ากับภรรยาแล้ว เจอกันในงานวันเกิดของเพื่อนสนิทเคลลี่ เพื่อนแนะนำให้รู้จัก แต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่เข้ากัน ทำให้ปัจจุบันรักกันและใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้ พี เค โยเกิร์ต แต่งงานใช้ชีวิตคู่แบบสามีภรรยาด้วยกันมาเข้า สี่ ปีแล้ว ของคู่รักที่น่ารักและเหมาะสมกันอย่างสุดๆ สำหรับ พี เค ปิยวัฒน์และสาวโยเกิร์ตณัฐชา ทั้งคู่ได้แต่งงานเข้าพิธีวิวาห์กันไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบัน พี เค มีอายุ ห้าสิบ ปี ส่วนสาวโยเกิร์ตนั้นมีอายุ สามสิบหก ปี ทั้งคู่มีอายุห่างกันถึง สิบสี่ ปี แต่ไม่ใช่อุปสรรคในการจับมือและแต่งงานใช้ชีวิตแบบสามีภรรยาด้วยกัน ซึ่ง พี เค เองนั้นก็เคยออกปากบอกเอาไว้ว่าชีวิตนี้จะไม่แต่งงานเด็ดขาด แต่กลายเป็นว่าพอเจอโยเกิร์ต เขาเป็นผู้หญิงที่ทำให้เติมเต็มต่อจบทุกอย่าง เลยตัดสินใจขอแต่งงานด้วย ทั้งสองได้เจอกันจากงานอีเวนต์งานหนึ่ง โยเกิร์ตได้ไปขึ้นบนเวทีชุดสีส้ม พีเคเห็นแล้วสะดุดตามากเลยบอกทีมงานว่าขอเบอร์น้องคนนี้ ขอชื่อพร้อมบอกว่าอยากรู้จัก หลังจากนั้นก็เริ่มได้คุยกัน ช่วงแรกทะเลาะกันเยอะเพราะด้วยอายุที่ห่างกันถึง สิบสี่ ปี คบหาดูใจกันมาจน แปด ปี ในที่สุดก็กลายเป็นสามีภรรยากัน จิ๊บจ้าจ๋า อายุห่างกัน สิบหก ปี แต่ไม่ใช่อุปสรรคเลยแม้แต่น้อย ของจิ๊บวสุ อายุ ห้าสิบหก ปี ที่ได้แฟนสาวรุ่นน้องอย่างจ้าจ๋าพิมรตา อายุ สี่สิบ ปี แม้อายุที่ห่างกันขนาดนี้ แต่ก็พิสูจน์ให้ได้เห็นแล้วว่าไม่ใช่อุปสรรคอะไรเลยแม้แต่น้อย พอทั้งสองได้ใช้ชีวิตในฐานะแฟนกันมาจนถึง ห้า ปี รักสุขงอมจนตัดสินใจแต่งงานกัน ปัจจุบันใช้ชีวิตแบบสามีภรรยาด้วยกันแล้ว หลังจากแต่งงานก็มีความหวานเพิ่มมากขึ้นทุกวัน โดมเมทัลปิดตำนานหนุ่มคาสโนวาเพราะมีสาวคนนี้มามัดใจสำหรับพระเอกตลอดกาลโดมปกรณ์ลำอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้ว ได้มีภรรยาที่เด็กกว่าอย่างเมทัลสุขขาวอายุ สามสิบสอง ปี ทั้งสองมีอายุห่างกันถึง สิบสอง ปี มีแต่ดราม่าเข้ามาตลอด แต่อายุที่ห่างกันไม่ใช่อุปสรรคของความรักเลยแม้แต่น้อย ได้แต่งงานใช้ชีวิตแบบสามีภรรยาด้วยกันแล้ว โดมเคยบอกเอาไว้ว่าไม่คิดว่าจะแต่งงาน ตอนเจอเมทัลช่วงแรกยังรู้สึกอยากสนุกกับชีวิต หน้าที่การงานก็มีแล้วเงินก็มีแล้ว แต่พอเจอเมทัลในฐานะเพื่อนร่วมงานรู้สึกว่าเขาน่ารัก พอได้อยู่ด้วยกันได้เรียนรู้กันรู้สึกเมทัลเป็นคนมีคุณธรรม คิดดีทำดีเหมาะจะมาเป็นคู่ชีวิต กัปตันเอ็กซ์คู่รักบันเทิงที่หลายๆคนเชียร์มาแต่ไหนแต่ไรสำหรับกัปตันภูธเนศและเอ็กซ์บุษกร โดยทั้งสองมีอายุห่างกันถึง สิบสอง ปี ปัจจุบันแต่งงานใช้ชีวิตคู่รักมาด้วยกันจนถึง สี่ ปีแล้ว มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน ไม่ว่าจะเทศกาลไหนๆทั้งคู่ก็มีรูปสุดหวานและรูปครอบครัวมาให้ได้เห็นกันอยู่เสมอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีก็ยังคงมีแต่ความรักดีๆให้กัน ทำเอาหลายคนบอกเลยว่าอิจฉาคู่นี้หนักมากที่อายุห่างกันถึง สิบสอง ปี แต่ไม่มีอุปสรรคอะไรเลย ตักเจ้าสัว วาสนารักแท้แม้อายุจะห่างกันจะพลาดคู่นี้ไปได้ยังไง ของคู่รักที่หวานให้กันตลอดไม่มีหยุด เจ้าสัวบุญชัย อายุ หกสิบเก้า ปี และตั๊กบงกชอายุ สามสิบแปด ปี โดยทั้งสองมีอายุห่างกันถึง สามสิบเอ็ด ปี ในตอนแรกที่เปิดตัวว่าคบหาแต่งงานกันอยู่ท่ามกลางกระแสดราม่าเข้ามามากมาย เพราะด้วยอายุที่ห่างกันจนเกินไปทำให้หลายๆคนมองว่าอาจจะไปด้วยกันไม่รอด แต่ปัจจุบันทั้งสองครองรักด้วยกันมามากกว่า สิบ ปีแล้ว จนแต่งงานและมีลูกชายที่น่ารักด้วยกันแล้วหนึ่งคน เป็นข้อพิสูจน์ได้ชัดเจนเลยว่ารักยังหวานอยู่ตลอด หากได้ติดตามในอินสตาแกรมของตั๊กบงกชจะเห็นได้ชัดเลยว่าสามีเป็นคนคลั่งรักหนักมากขนาดไหน แม้อายุจะห่างกันแต่ไม่ใช่อุปสรรคของจริง